จัดส่งแพ็คคู่เลยนะครับ เป็น FC ทางบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ FC ทาง อุดรธานีนะครับอำเภอกุดจับนะครับ อุดรธานีนะครับ เป็น New Holland แพ็คคู่นะครับอ่า ที ที สามจุดห้าศูนย์ ตัวพัดนะครับ ก็ ก็ถือว่าสวยงามทั้งคู่เลยนะครับ เป็น FC ทางบุรีรัมย์แล้วก็อ่า FC ทาง อุดรธานีนะครับ ก็รวยๆเฮงๆทั้งคู่นะครับ ที่อุดหนุนรถสวยๆของดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับ ก็ <laughs> ถือว่าดีใจนะครับที่ออกแพ็คคู่เลยนะครับไม่ได้ออกแพ็คคู่มาสักพักนึงแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ได้ออกแพ็คคู่ก็ถือว่าดีใจเลยนะครับ เป็นสีเดียวกันด้วยนะครับ เป็น FC ทาง บุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ FC ทาง อำเภอกุดจับอุดรธานีนะครับ ก็อุดหนุนรถสวยๆทั้งคู่เลยนะครับ ล้อดำดุมแดงนะครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ ครับตัวไอเขาเรียกว่า rare item นะครับ เป็นตัวที่ลูกค้าถามหากันเยอะมากๆนะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับทั้งสองท่านนะครับอ่ารวยรวยเฮงเฮงนะครับรวยรวยเฮงเฮงนะครับอ่าส่วน FC ท่านไหนนะครับอยากได้สีฟ้าฟ้าเหมือน FC ทางบุรีรัมย์และอุดรซื้อนะครับ ก็ยังมีสินค้าให้เลือกอีกหลายคันนะครับ ยังมีสินค้าให้เลือกอีกหลายคันนะครับอ่าไม่หมดนะครับ บางท่านก็จะบอกว่าหมดหรือยังเห็นขายทุกวัน <laughs> ไม่หมดครับสินค้าแทรกเตอร์เรามีเป็นร้อยๆคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้าไม่ว่าจะเป็นยันม่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิวฮอลแลนด์นะครับ สินค้ายังมีให้เลือกเป็นร้อยๆคันนะครับ อ่ะนี่นิวฮอลแลนด์ส่วนที่เหลือนะครับ ก็จะมีตัว ที ที สามจุดสี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบอตัวใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ก็จะมีขนาดล้อที่เล็กลงมานะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับเป็นราคาที่จัดโปรเกี่ยวข้าวนะครับ จากราคาเดิม ห้าแสน เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ะแล้วก็นู่นอีกคันนึงนะครับ คันนี้ติดจองจาก FC ทางอ่า สุพรรณแล้วนะครับอ่ะก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนรถสวยๆของดีเยี่ยมนะครับ อันนี้ก็มี FC จากลำปางนะครับกำลังดูรถอยู่ เสี่ยอ้วนก็ <laughs> ได้คุยด้วยแป๊บเดียวกำลังอ่าขอเวลามาถ่ายคลิปนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางลำปางนะครับ เห็นว่ามาไกลซื้อแน่นอน <laughs> จัดไปนะครับ ก็ ชอบคันไหนก็เลือกเอานะครับ คันไหนสวย คันไหนถูกใจลูกค้านะครับ คันไหนที่เสี่ยอ้วนลดให้ได้ ก็จะลดให้นะครับ ดูกันเป็นคันๆไปนะครับ FC ชอบลูกค้าชอบเราขายนะครับ เราขายนะครับ เราตรวจเช็คให้ขายให้แน่นอนนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับแทรกเตอร์มือสองครับที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้ยันมาสวยๆอยากได้คูโบต้าสวยๆอ่ะโทรมานะครับ โทรมา ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองครับที่ เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อ่าอยากได้คันไหนชอบคันไหนก็โทรมา <laughs> ซื้อสดก็ซื้อได้ทุกคัน ซื้อผ่อนนะครับ ก็คุยกันเป็นคันๆไป จะดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาท จะดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาท ก็ก็อ่ะก็แจ้งเข้ามานะครับอ่ะวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ดูคลิป ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนนะครับ อยากได้รุ่นไหน สภาพไหนก็ แจ้งเสี่ยอ้วนได้นะครับอ่ะ จบคลิปแค่นี้นะครับรวยๆเฮงๆครับ สวัสดีครับ